โบอินขอนแก่น
วันนี้โบมากับ GrabFood จะพาไปชิมร้านเด็ดที่ขอนแก่น ซึ่งตอนนี้เขามีแคมเปญ GrabFood ปรากฏการณ์คุ้ม 4 ต่อ อยากรู้ว่าคุ้มยังไงทุกคนรอติดตามเลย มีโค้ดมาแจกทั้งต้นคลิปและท้ายคลิปไปดูกันเลย
อยากตะโกนอ่ะโคตร bowkanyarat เย้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ขอนแก่น
เฮ้ยมันต้องไฮดิ1 2 3ไฮ
อ่า
ตำรวจมา ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จังหวัด
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นครับ
วันนี้เราจะมาทำคลิปตะลุยกินอาหารในขอนแก่นครั้งแรกในชีวิตเพราะว่าตอนนั้นที่มาก็มาแป๊บๆไม่ได้จงใจมากินอะไรมากนะคะทุกคนแต่วันนี้นะคะขอนแก่นที่นี่นะคะเราจะตะลุยกินถึง6ร้านในวันนี้และพรุ่งนี้อีก6ร้าน
โอ้โห
ซึ่งเราอยู่กันยาวๆถึง2วันด้วยกันนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปร้านไหนบ้างแล้วก็ชี้เป้าร้านไหนบ้างว่าร้านไหนเด็ดนะคะเดี๋ยวไปเจอกันเลยค่ะ
ไป
บาย <laughs> เราเปิดคลิปกันไปแล้วนะคะทุกคนและในตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านแรกแล้วก็คือชื่อร้านว่า
อีกแล้ว
ลืม
ไก่เกาอ่ะแป๊บนึง
ไก่
คือไม่ว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็จะต้องทำตัวให้เป็นเหมือนที่บ้านเราก็ร้านแรกนะคะที่เรามากินนะคะชื่อร้านว่า
ไก่เกา
ไก่เกา
ไก่เกานะคะร้านนี้ก็จะเป็นอาหาร feel เกาหลีใช่ไหมอยู่ที่ขอนแก่นจะบอกว่าเขาเคลมมาว่าร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปลองกินกันว่าข้างในมีอะไรบ้างโอเคไหมหิวไหม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ โอเค
หิวดิเที่ยงแล้ว
ร้านแรกอย่าวู่วามนะเพราะว่าวันนี้ตะลุยกินถึง6ร้านด้วยกัน
กินนิดเดียวร้านแรก
ใช่อ่ะเข้าไปเลย ทุกคนคะอันนี้คือโปรโมชั่นของทางร้านนะคะก็คือซื้อ1ฟรีถึง2ด้วยกันก็คือเราซื้อเป็นจาจังมยอนใช่ไหมคะแถมเป็นอิตาเลียนโซดา2แก้วและแถมเป็นข้าวแกงกะหรี่คุ้มมากๆโปรนี้นะคะตื่นเต้นไหม
ไม่ชินจังหวัด
พูดคุยได้ปกติเหมือนเราอยู่บ้านนะเดี๋ยวโบลองกินจาจังมยอนก่อน เก่งไหมรู้สึกเกรงไหม
เคยคน
<laughs> นี่คือจาจังมยอนโอ้โหควัน
ควันขึ้นเลย
อันนี้คือเพิ่งเสร็จเลยนะอ่ะแม่กับลุงน้อยทานเลยครับ
เอามาจัดไป
แม่ทาน ปกติแม่ชอบกินอาหารเกาหลีไหม
ก็ช่วงหลังนี้จะทานบ่อยค่ะ
เป็นกันเองแม่เป็นกันเองช่วงหลังจะทานบ่อยค่ะเจ้าของร้านอยู่นี่นะพูดดีๆนะ
อร่อย
เอาแล้วนะคะ
นุ่มดีนะ
ตอนแรกไม่คิดว่าจะเส้นจะนุ่มขนาดนี้
เส้นนุ่มเส้นนุ่ม
เส้นนุ่มหอมความเป็นถั่วแดงใช่ไหมฮะต้องใช้ถั่วแดงเกาหลีเลยทุกคนเกาหลีที่ขอนแก่น เส้นหนึบมาก ต่อไปคือแกงกะหรี่เป็นแกงกะหรี่หมูนะฮะ ขออนุญาตคนเลยหิวไหม
หิวมากข้าวเช้าไม่กิน
ค่อยๆกินนะ
เอาเล่นไหมกินเลยอ่ะ
อันนี้คือร้านแรกเดี๋ยววู่วาม
จะเป็นลม
แม่แกงกะหรี่ กินแล้วเหรอ
หอมหอมเครื่องเทศ เผ็ดหน่อยๆ
อืมอร่อยมาก
ทำเป็นเล่นนะฮะ
อร่อย
อร่อยเลยแกงกะหรี่ค่อนข้างชัดมากรสชาติเค็มนำแล้วก็หวานปลายๆมีความเผ็ดเล็กๆอันนี้จะเป็นอิตาเลียนโซดาที่เป็นโปรของเขาอ่ะคุณแม่อยากทานอันนี้จะเป็นในส่วนของ ฮะพีชโอเคอันนี้คือพีชนะคะ
อืมจัดจ้ะ อร่อยมาก อร่อยสดชื่นเลย
อันนี้ร้านแรกใจไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่ โปรที่โบพูดไปเมื่อกี้นะคะก็คือปกติแล้วจากราคา376 บาทตอนนี้เหลือ278 บาทเท่านั้นก็คือซื้อจาจังมยอนได้น้ำอิตาเลียนโซดาถึง2และได้ข้าวแกงกะหรี่หมูอีก1คุ้มมาก ประทับใจไหมร้านนี้
ประทับใจมากเลยทุกอย่างราคา
โอเค อ่ะกินไก่มี3ชิ้นพอดี
โอ้โห มือเลย
มือเลย
<laughs>
ฮะ
ไม่ต้องมือก็ได้แล้วแต่ ไม่ทันแหละ
อืม
ทำอาหารอร่อยมากนะคะ
อร่อยมากค่ะ
อ <laughs> ร่อยจริงๆ เฮ้ยไก่แบบ
กรอบ
โอ้ไก่กรอบมาก
เอาไปเลย5 ดาว
อือหืออร่อย
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
กรอบค่ะกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในอันนี้คือเขาเพิ่งทำเสร็จแบบใหม่ๆเลยนะ
รสชาติเนาะเข้ากัน
อันนี้บนเลงอยู่นานแล้ว
อร่อยอร่อยนี่อร่อย
อ่ะแม่ลองกินหนังไก่
เอามา
หนังไก่สนุกไหม
สนุก
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
นะ เอาไปทอดแล้วมายำ
โอเค
อร่อยมาก
โอ้โห นอกจากจะมีโปรแล้วโบแนะนำว่ามาให้หนังไก่ feel เหมือนผัดเปรี้ยวหวานเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อันนี้เป็นต๊อกบกกิชีส ทำอาหารอร่อยมากเลยค่ะ มันเข้ากันพอดีมากเลยกินมะลิ
คิมมารี กรอบ จัดไปมือไปเพื่อน
ตอนแรกไม่ได้คาดหวัง
โอ้โห เพื่อน
แต่เกินคาด
อันนี้เป็นอะไรบัวเนี่ย
มันกูไม่เคยกินอันนี้แล้วอร่อยหรือปะ
ไข่เหรอ
อันนี้มันกรอบแล้วมันก็หอมมาก
โอ้โห ทำได้ไง
เขาการันตีมาแล้วจริงๆอันนี้เป็นข้าวอะไรนะคะ
อือหือ
ข้าวหน้าไข่ดองหมูโกสุยา
อันนี้จะแบบเป็น feel ไทยๆป่ะคะเพราะว่าเราใส่หอมเจียวลงมาด้วยเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันเลยค่ะ มาแล้วร้านที่2นะคะในวันนี้นั่นก็คือเป็นอาหารประเภทอะไรเอ่ย
ลำยอง
เป็นอาหารประเภทญี่ปุ่นชื่อร้านว่าดากอนซูชินะคะจะบอกว่านักแสดงมี3คนแต่ทีมงาน ประมาณ100 กว่าคนงงมาก
Whenever you're down, out in the cold, faithless and dark, your story's untold. Come take my hand and walk there with me. I know a place where we can be free.
และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านดากอนซูชินะคะจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยกลิ่นหอมตลบอบอวนที่สุดอ่ะเมนูนี้ก่อนเป็นเมนูเขาเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นของที่นี่นะคะน่ากินมากหอมมากตัวนี้นะคะชื่อว่า
น่าทานมาก
Spicy Crunchy Salmon นะคะ2อันนี้นะคะลดราคาพิเศษค่ะจิ้มแบบนี้นิดนึงฟังเสียงนะคะบอกว่ามันกรอบมากแน่ๆ
มา ตื่นตื่นตื่น
ข้างในเป็นแซลมอน อร่อยมาก
อื้อหือ
เป็นไงแม่ อย่างนี้คือยังไง
ๆอร่อย
กรอบ
กรอบมาก
หอม
ข้างในเป็นแซลมอนที่สุกแล้วโบแนะนำใครมาต้องสั่งนะคะมันจะมีความ spicy เล็กๆส่วนอันนี้คือแซลมอน with chili ดงบุรินะคะตัวนี้ก็จะเป็นเซตมาให้เลยนะคะนี่มีมิโซะให้ด้วยแล้วก็มีน้ำชาให้ด้วยเป็นชาข้าวนะคะตัวนี้นะคะลด 50% เหลือ249 บาทเท่านั้นนะคะทั้งเซตเลย
อ๋อเป็นข้าวเป็นข้าวนะ
อร่อยมาก มาใช้ช้อนได้นะ
อ๋อจะเป็นญี่ปุ่นอยู่เรื่อยเลย
อ่ะกินเลย เป็นยังไง
นุ่มดิ
ต่อไปเป็นซาบะด้งนะคะคือได้ทั้งเซตแบบนี้เลยในราคา169 บาทเท่านั้นจากราคา338 บาททุกคน คือเข้าใจแล้วตอนที่มานั่งตรงนี้คนเข้าออกไม่ขาดสายเลยอร่อยจริง เป็นยังไงชอบอันไหนที่สุด
นี่
อันนี้อร่อยมากใช่มันอาจจะถูกจริตโบเพราะว่าโบชอบกินแซลมอนคุ้มมากนะเมนูนี้ทุกคนต้องมาสั่งนะฮะ
โน้นหอมปลา
ชื่อร้านว่า <laughs> ชื่อร้านว่า
ลืม
ขออีกคำหนึ่งนะอร่อยมากเลย มันกรอบมันหอมอร่อยเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันร้านต่อไป และต่อไปนี้เรากำลังจะไปกินร้านไหนแม่
คือเวลาเขาคุยกันเนี่ยแม่คือไม่ฟังเลยอะกำลังเพิ่งพูดแบบเพิ่งพูดจบไปเมื่อกี้
จำไม่ได้อะ
ฮอตโตบัน
ฮอตโตบัน
เรากำลังจะไปกินฮอตโตบันนะคะอยู่ใกล้ๆกันเลยทุกคนคือร้านที่เราเลือกในวันนี้อยู่ติดๆกันหมดเลยนะคะ500 เมตรถึงแล้ว และตอนนี้เราวาร์ปมาที่ร้าน
ฮอตโตบัน
ฮอตโตบัน
โอเคก็ตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมร้านที่เราไปทุกร้านก็คือจะมีโปรโมชั่นเหมือนเดิมอย่างอันนี้นะคะก็คือไก่ทอดซอสเผ็ดลาวานะคะเป็น1แถม1จากปกติ199 บาทตอนนี้ก็คือ199 บาทได้ถึง2เลยเป็นชุดใหญ่ของทางร้านเลยแล้วก็มีน้ำด้วยส่วนน้ำนะคะก็จะเป็นโซดาฟีดนะคะก็สามารถเลือกได้อันที่เราสั่งมาก็จะเป็นลิ้นจี่กับฮันนี่เลมอนนะคะเป็นโปร1แถม1ในราคา85 บาทเท่านั้นอ่ะกินได้เลยต่อไปนะคะก็จะเป็นไก่คลุกฝุ่นอันนี้ก็เป็นตัวเด็ดของทางร้านอีกเช่นกันนะคะอันนี้ลด 60% จากปกติ199 บาทนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงอันนี้เล็งมานานแล้วน่ากินมาก
เป็นไง
อร่อยมากกรอบนอกนุ่มในซอสโอเคกำลังดีมากๆนี่เป็นดังโงกเพิ่งเคยเห็นว่าเอาดังโงกมาใช้นะ เห็นหน้าตาแล้วปิ๊งมากตอนแรกอร่อยมาก ขออีกคำหนึ่ง อร่อยว่ะอันนี้เป็นลิ้นจี่อันนี้เป็นฮันนี่เลมอน
อร่อยมาก กินแล้วชื่นใจ
เป็นยังไง
อ่ะ
เออซาซา
งั้นเป็นไก่คลุกฝุ่นชนน้อยกินไก่คลุกฝุ่น
ไก่คลุกฝุ่น
อยากตะโกนอ่ะโคตรอร่อยเป็นไงแม่อร่อยไหม
ต้องให้เขาเลยเนี่ย
ให้อะไร
ให้รางวัลเขาเลย
แนะนำเลยอ่ะถ้าเกิดมากินที่เนี่ยไก่เผ็ดก็ต้องสั่งไก่คลุกฝุ่นก็ต้องสั่งอร่อยมากและยังไม่หมดแค่นั้นนะคะเขายังมีเป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ1แถม1ในราคา80 บาทเท่านั้นปกติก็คือ80 บาทแต่1แถม1แล้วได้80 บาทไม่คุ้มหรอแม่ถ้าคุ้มต้องทำยังไง ปรบมือ
ถ้วยละ40ไม่แพง
อ่ะเดี๋ยวโบขอชิม โอ้โหนี่ไม่ใช่คอกาแฟนะหวานกำลังดีกลิ่นกาแฟคือหอมมาก ทุกคนแนะนำนะใครอยู่แถวนี้หรือว่าฮอตโตบันอยู่ใกล้บ้านใครสั่งเดี๋ยวนี้เลยอร่อยมาก เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะเริ่มวิกฤตแล้วนะคะเพราะว่าอันนี้คือร้านที่4แล้วนะคะคือแต่ละร้านอ่ะห่างกันแค่600 เมตร500 เมตรก็คือยังไม่ได้พักท้องเลยแต่ว่าต้องมากินอีกแล้วลุงน้อยยังไหวไหม
ไหว
ไหวไหม
ไหว ต้องสู้
ต่อไปร้านที่เราจะมากินคือแจ่วฮ้อนอุดรที่อยู่ขอนแก่นนะคะ
Yeah, blowing up C4. I just hit the Mike Jackson on my tiptoes. Oh yeah, I know we go wherever that wind blows, the end though. Don't slip on the drill. Don't slip on the, don't slip on the, don't slip on the, don't slip on the drill. Don't slip on the drill. Yeah. High key, I know. I seen all of my rap foes like they my tadpoles. Yeah. Blow it up, C4. I just had to go crack now on my D.
และตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
แจ่วฮ้อนอุดรขอนแก่น
จะบอกว่าเป็นร้านแจ่วฮ้อนที่แบบไม่แน่ใจอยู่อุดรแล้วก็มาอยู่ขอนแก่นใช่ไหม
หรือว่าเป็นแจ่วฮ้อนอุดรที่ย้ายมาอยู่ขอนแก่นหรือ
เดี๋ยวไปถามฮะ
ร้านนี้น่ากินมากแล้วมีโปรโมชั่นถึง3ด้วยกันก็คือโปรโมชั่นแรกคือเป็นเซตอิ่มคุ้มพร้อมทานนะคะจะได้เป็นแจ่วฮ้อนหมูบวกตับพิเศษยำลูกชิ้นปลาชาดำเย็นหรือว่าโอเลี้ยงนะคะในราคาลด 50% ด้วยกันเหลือ114 บาทและโปรโมชั่นที่2คือเซตอิ่มคุ้มต้มเอ็กลด 50% เหมือนกันค่ะเหลือในราคา232 บาทเท่านั้นนะคะต้องสั่งผ่าน Grab นะคะทุกคนบอกว่าคุ้มมากๆตอนนี้ขออนุญาตบอกโปรโมชั่นสุดท้ายก็คือเป็นยำลูกชิ้น1แถม1ไซส์ S อยู่ที่89 บาทต่อเบ อันนี้คือแบบภูมิใจนำเหนือมากคือเนื้ออะไรนะเนื้อน่องลายซุ่มเข้าไปอย่างนี้
ดิ้นเลย
ทุกคนมันน่ากินมากดูดิ เหมือนน้ำพริกปลาร้าเลยอะน้ำจิ้มอะ
เราอ่านมาจะรู้ได้ไง
ผมไม่แน่ใจว่าแจ่วฮอนนี่คือใส่อะไรบ้างแน่นอนต้องมีตะไคร้แน่ๆ
หมูนะ
ไม่พอแค่นั้นมีข้าวให้ด้วย
อือหือ
ข้าวเลย โอ้หมูนุ่มมากเลยอันนี้จะเป็นซีฟู้ดนะคะมีน้ำจิ้มถึง3โห อ๋อ เขาบอกว่าถามน้องที่ฝึกงานใช่ไหมบอกว่าร้านนี้ดังมากๆในขอนแก่นแต่ว่าชื่อแจ่วฮ้อนอุดร โอ้โห เนื้อจะต้องลวกไม่สุกมากประมาณนี้พอ
อือหือ
จากนั้นจิ้ม แจ่ว
ยอมเลยร้านนี้
ตั้งแต่มาคือแก๊ปยังไม่ขาดสายนะทุกคนอันนี้จะเป็นแจ่วฮอนแบบว่าพร้อมทานถ้าแบบว่าใครถ้าเกิดเอาไปต้มๆเองใช่ปะมีแบบพร้อมทานแบบนี้
เนาะ วุ้นเส้นอร่อยเลย
เป๊ะเหมือนกันเป๊ะยำลูกชิ้นปลานะคะในราคา89 บาทซื้อ1แถม1รสชาติหวานนำใครไม่ชอบหวานบอกเขาได้นะ
ตวัดเข้าไปเลย ทั่ว
ใครอยู่ขอนแก่นอยากกินแจ่วฮ้อนอุดรเชิญร้านนี้ใครอยู่อุดรอยากกินแจ่วฮ้อนอุดรให้มาขอนแก่นที่ร้านนี้อร่อยอร่อยมากเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านต่อไปเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้านที่ 5 แล้วนะคะชื่อร้านว่าชิคกี้ปีบนะคะทุกคนขอโทษค่ะชิคกี้พีบนะคะพอพานเป็นร้านที่อยู่หลังมอขอนแก่นนะคะจะบอกว่าเข้ามาก็คือหอมกลิ่นไก่มาก
มาอีกแล้ว
และตอนนี้เราได้อยู่กันที่ร้านชิคกี้พีฟนะคะจะบอกว่าที่เราเสียงดังได้เพราะไม่มีคนอยู่ในร้านเลยนะคะ
นี่ไง
แน่มีแต่พวกเราเลยในวันนี้เป็นร้านที่
อ๋อ
5 แล้ววันนี้คือสุดไหม
สุดสุดสุด
ชื่อร้านในวันนี้ชื่อว่า
ชิคกี้พิกกี้พิก
ชิคกี้พีฟ
โบ ชิคกี้พี
ในส่วนของร้านชิคกี้พีฟในวันนี้นะคะก็จะมีโปรโมชั่นก็คือเป็นเซตนี้เลยนะคะพิเศษอีกเช่นเคยค่ะลดไปเลย 60% อันนี้คือเซตเนี้ย160 บาทคุ้มมากนะมีนักเก็ตมีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีเหมือนเป็นไก่ป๊อปแล้วก็เป็นไก่ชิคกี้พีฟของเขานะคะเยอะมากในราคา160 บาทเหรอจาก300กว่าบาท
กรอบ
คือเขาทำอร่อยมากเลยเอ้ากินได้เลยแม่
ไก่
รสชาติจะเป็น feel แบบมะเขือเทศ แต่เป็นมะเขือเทศที่มีความเค็มนำ อร่อย
ชิกกี้พีช
อันนี้เล็กกว่า
อร่อยมากหุยกินคู่กับอันนี้นะเป็นไวน์
อืม
หัวตัวซอสจะมีความเผ็ดเล็กๆด้วย นักเก็ตอร่อยมากอุ้ยอันนี้เขามีซอสของทางร้านด้วยอันนี้ต้องซื้อแยกเองนะคะเป็นซอสชิกกี้อันนี้เป็นไก่ signature นะคะทุกคน
ชิกกี้นี้
ไก่ในถาดนี้จะมีทั้งหมด23ชิ้นจะมีนี่ signature ส่วนตัวนี้จะเป็น red chili นะคะแล้วก็เป็นชิคกี้พีชเหมือนเดิม กรอบมาก แล้วตัวซอสเป็น feel แบบมันๆ
ขอบคุณครับ
เค็มๆหอมๆเฮ้ยอร่อยมากเลยรู้สึกเหมือนได้กลิ่นความเป็นพริกไทยมีความเป็นพริกไทยด้วยอร่อยไหมแม่
อร่อยพูดไม่ออก
ลุงว่าอร่อยไหม
อร่อย
แต่ละคน คนนี้อร่อยจนพูดไม่ออกคนนี้ยังไม่ได้กินบอกอร่อย
อร่อยซอสธรรมดานะ
ฮะ
จิ้มกับไม่จิ้มมันไหนอร่อย
แล้วแต่ความชอบจะบนแนะนำให้ซื้อตัว dip ของเขาเพิ่มนะอร่อยมากตัวนี้จะเป็น chili นะคะ red chili ตัวนี้
เลย นี่มันอร่อย
Red chili จะมีความรสชาติไม่จัดนะทุกคนแต่จะมีความเผ็ดแล้วก็จะมีความหอมแต่รสชาติไม่ค่อยจัด ต้อง dip อร่อยเลย แต่ตั้งแต่เราเกิดมาเราไม่เคยกินร้านอาหารเยอะขนาดนี้ ครั้งแรกในชีวิตนะรู้สึกภาคภูมิใจไหม
ภูมิใจ แต่ก่อน3 ร้านก็เต็มที่นะ
ร้านนี้เต็ม10ให้กี่คะแนน
9 ครึ่ง
อีกครึ่งหนึ่งหักไปทำอะไร
รถมันติดไง
โอเค
ให้เต็ม
เฮ้ยแต่บอกว่าร้านเนี้ย Delivery คือไม่ขาดสายเลยนะ Delivery ตลอดเลยทุกร้านที่เราไปอ่ะเน้น Delivery จริงๆนะไม่ค่อย
ทอดได้อร่อยมาก
คุยกับเขาเป็นเพื่อนพี่สำหรับโบนะให้ 9.5 เหมือนกันอร่อยแล้ว
ให้10ละ
จริงเหรอชอบขนาดนั้นเลยเหรอ
อร่อยมากทุกวัน
กินเลยถ้าอร่อย
แล้วค่ะ
เอาเป็นว่ามาตามกันได้ร้านนี้เดี๋ยวเราไปต่ออีกร้านหนึ่งค่ะ
หลังมหาลัยขอนแก่น
และตอนนี้เป็นร้านที่สุดท้ายแล้วตอนนี้เวลาเท่าไหร่ลุงน้อย
6:30
6:30คนอะไรกินทั้งวันเป็นไม่ได้ไงกินทั้งวันเลยโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะคะร้านสุดท้ายของเราก็จะมาจบที่ร้านคอหมูย่างนะคะ และในตอนนี้เราได้อยู่กันที่ร้านสุดท้ายแล้วของวันนี้นั่นก็คือร้านคอหมูย่างโคแซ่บตื่นเต้นสุดๆเพราะอะไรรู้เปล่า
มันก็ตื่น
ไม่มาเนี้ยตื่นเต้นแบบว้าวมากๆเพราะว่าทั้งหมดเนี้ย
อ๋อ ใช่
ที่อยู่บนโต๊ะราคา
โอ้หาที่ไหนได้เนี่ย
136 บาท จาก 300 กว่าบาทลดไป 60%
จานไม่ถึง50
ใช่
บาท
มีน้ำอีกบูฮาวายได้อะไรอันนี้เป็นตำลาวนะคะแม่ค้าบอกว่าไม่เผ็ดมาก
บับ อื้อหือ
อ่านควับ
อื้อหื
เป็นไงบ้าง
อ
ปลาร้าคือปลาร้า ขอโทษนะคะ หมูแซ่บอีหลีเลยนะอันนี้ไม่เผ็ดใช่ไหมอันนี้เผ็ดมากหุยอร่อยมาก
อืม ปลาร้านัวดีเนาะ
ปลาร้านัวมาก
โอ้
มันตำถั่วมาก
เฮ้ยใช้ได้เลยม้วย
ตำถั่วอร่อยอร่อย
เนาะ
อืม
ขอโทษนะแล้วข้าวอ่ะ
โอ้โห
คือไม่ใช่ถ้วยแบบแทบจะเป็นชามแล้วอ่ะ
เออ
เอาชามมาคว่ำจานอ่ะเยอะมากต่อไปเป็นลาบ โอ้โห อร่อยตั้งแต่เช้ายันเย็นที่เราไปในวันนี้นะไม่มีร้านไหนที่ไม่อร่อยเลยอันนี้พูดจริงๆแบบ
ใช่ที่นี่อร่อยทุกอย่าง
พูดจริงๆโดยที่แบบไม่เกี่ยวกับเสื้อนี้เลยนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อร่อยจริงๆอร่อยแบบถ้ามันไม่อร่อยเราจะพูดยากมากว่าอร่อยอ่ะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะสั่งตามได้เลยอร่อยมากที่สำคัญคือราคาพิเศษมาก อร่อยมาก
ข้าวเยอะมาก
ขอย้ำว่าให้สั่งนะคะโปรนี้คือลด 60% อะหรือว่าถ้าจะสั่งแบบปกติก็คือคุ้มแล้วเอาจริงๆเพราะว่าข้าว เป็นภูเขาเลยโอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะครบ6 ล้านสำหรับคลิปตลอนทัวร์กินที่ขอนแก่นครั้งแรกเลย
เราทำได้
สุดยอดทุกคนในวันนี้นะคะก็ขอสรุปเลยว่าเป็นยังไง
ดีมากเลย
ปรากฏการณ์ในวันนี้จะบอกว่าวันนี้ที่มานะคะก็คือคุ้มมากๆในวันนี้นะคะคุ้มแบบคุ้มที่สุดใครที่อยู่ในขอนแก่นนะคะสามารถสั่งอาหารอร่อยอร่อยคุ้มๆแบบนี้
ใช่ แต่ละร้านนี่ไม่ไหวคุ้มทุกร้าน
ใช่ไม่มีที่ไหนคุ้มขนาดนี้แล้วนะคะเพราะว่าเขามีถึง4คุ้มด้วยกันคุ้มที่1ก็คือลดสูงสุด 60% ปรบมือ คุ้มที่2นะคะคือลดไปเลย 50% เมื่อใส่โค้ด LODX4
ตบมือ
คุ้มที่3นั่นก็คือส่งฟรีทั้งปีเมื่อซื้อแพ็กเกจ Grab Unlimited ปรบมือ คุ้มที่4นะคะคุ้มมากๆก็คือรับเครดิตเงินคืนสูงสุด100 บาทปรบมือ จะมีที่ไหนคุ้มขนาดนี้
เรื่องอะไรกันเนี่ย
สั่งง่ายๆเลย เพียงแค่กดเข้าแอป เลือกอาหาร เลือกไอคอนแคมเปญ สั่งเลยคุ้มมาก
จะบอกว่าไม่เคยคุ้มแบบตั้งแต่เกิดมาเนี่ยทำช่องเนี่ยไม่เคยกินเยอะขนาดนี้มาก่อนสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกในวันพรุ่งนี้
ครับ
ใช
ก็คือเราจะกินได้สูงสุดที่ขอนแก่นทั้งหมดกี่ร้านนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะกินทั้งหมด
่ ใช่แล้วเรามาดูกัน
กี่ร้านวันนี้เป็น6ร้านใช่ป่ะกี่ร้านนะคะ
6 ล้านแล้วก็ติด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 
ก็ถ้าเกิดว่าครั้งหน้าอยากให้ไปร้านไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะสำหรับวันนี้ปากกดการขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย